มาดูกันนะคะวู อันนี้หมกกุ้ง ห่อใหญ่จนปิ้นนะคะ อันนี้หมกกุ้ง หมกปลาจะว่าสุกหรือยัง เดี๋ยวรออีกสักแป๊บก่อนเนาะ อืมหอมค่ะ นี่หกห่อ ลูกสาว ด้วยซึ่ง อันนี้ หมกไก่ <laughs> เอาไว้ใส่ทีหลังนะ พี่น้องขาเบิง หน้าตา
มาดูวิธีการหมกกุ้งปลานะคะ แบบไทยๆเนาะปรุงซอสด้วยพริกแกงเผ็ด
เข้มข้นเลยนะพริกแกง
เอาแบบเข้มข้นเลยแซ่บๆนานๆแล้วไม่ได้ทำกินนะคะ
ใส่กะทิเลย
กะทิจ้าตีตีลงไปเลยปรุงเครื่องก่อนนะคะ ในแบบ
พริกสดตีลงไปด้วย
ง่ายๆสไตล์ในต่างแดนถูกใจคุณลูกคุณสามีใส่พริกสดเพิ่มความเผ็ด
อันนี้ฝรั่งนะเนี่ยของลูกนะฮะ
ประมาณสิบสองเม็ดไหมเพราะว่าเยอะนะสิบสองหรือสิบห้านะคะ ปั่นปั่นปั่นเนาะ
อ้าว
มาดูกันนี่ใส่กะทิลงไปแล้ว
ใส่แป้งมันไปแล้วไข่นะฮะ
ตีไม่ทันใส่ไข่สี่ฟองนะคะ เพิ่มเติมความเข้มข้นอ่ะใส่แป้ง
ไข่สักสามลูก
ใส่แป้งข้าวเหนียวผสมลงไปแล้วนะคะรสดี
อีกนิดนึงก็ได้ถ้วยใหญ่
นะนี่รสดี
น้ำตาล
เพิ่มเติมด้วย
ช้อนครึ่ง
น้ำตาล รสชาติ
ซีอิ๊วขาว
ไทยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ตามด้วยซีอิ๊วขาว แค่นั้นเลยค่ะเครื่องปรุงเนาะน้ำตาลรสดี ซีอิ๊วขาวนะคะ
มาซอสเสร็จแล้วนะคะอุ้ย
แซ่บแล้ว เสร็จแล้วก็เอาอุ้ย
ไม่หยุดไม่ได้มีน้ำ
ปลาลงไปเลยจ้าปลากุ้ง
กุ้งปลาลงไปเลย
เมื่อกี้เทน้ำโจกเลยพี่น้อง
กุ้งปลาลงไปเลยคลุกเคล้านะคะ
นี่ใส่ลงไปค่ะ
น้ำหมกกะทิ
ในแบบสไตล์ยายจ๋านะคะ
อืม
ห่อ เสร็จแล้วก็ใส่โหระพาตู้แข็งต้นหอม
สีแดงแดงพริกแกงเผ็ดเนาะมันก็จะไม่เผ็ดหรอกพี่น้องคะ
เพิ่มเติม
สีมันแจ่มไม่เฉย
เข้มข้นแบบน้ำฉ่ำๆไข่แบบจุๆสี่ลูกกะทิหนึ่งกระป๋อง นะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆใบมะกรูดโรย
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย
ลงไปเลย
โหระพาตู้แข็งนะฮะ
นี่ นี่โหระพาตู้แข็งนะคะสองห่อแบบจุกๆหอมหอม
ไม่ผิด คิดดีๆโหระพาตู้แข็งใส่แบบเยอะๆเลย
เข้มข้น มีตู้แข็งก็ใช้ตู้แข็งมีสดก็ดีนะคะอยู่เมืองนอกต้องกินแบบประหยัดเนาะ
ใส่ต้นหอมไปด้วย
มีต้นหอม แล้วก็เตรียมพร้อม
โอ้ ทำน้อยเป็นที่ไหน
ที่จะห่อนะคะการห่อก็ห่อแบบสไตล์เท่าที่มี
มาเตรียมมาห่อกันนะคะ
สำหรับอยู่ในต่างแดนนะคะยายจ๋าก็
มา
ไปเด็ด
ใช้ใบบล็อกเกอรี่นะคะ
ใบบรอกโคลีมารองกระดาษฟอยล์เลยค่ะ
รองพื้น
อ่าไม่ต้องเอาความสวยนะ
กุ้ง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 
เอาความแซ่บ อืมจุจุ
หมกแบบใหญ่ๆอวบๆไปเล
นะด้วยเนื้อ
ย
ปลาและกุ้งเต็มที่เลยเต็มกะละมังคิดว่าทำสักสี่ห่อว่าซานสรุปตกท้ายหกห่อใหญ่ๆพี่น้องคะอะ
เปิดหมกอิ่มไปเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ซื้อถ้วยที่เป็นพลาสติก
กินให้เต็มที่เลยคนละสองหมกสองหมกเนาะ
อลูมิเนียมนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เอามา
สองป้าป้าสองหมกลูกสาวสองหมกลูกเขยสองหมกนะคะอันนี้หมกไทยนี่ยายจ๋าไม่กินเลยนะคะ
เก็บเลย
อ่าต่อเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วก็นึ่งนะคะ
อื
แบบนานอยู่นี่
ม
ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง ก็คงสุกแล้วล่ะค่ะ อาหารวันนี้
สรุปห่อใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้ได้สองซึ้งนะ
กระทะใหญ่สองซึ้งเต็มๆ
สาม
เนาะ
หกอืม
สองซึ้งเต็มๆนะคะ
ใช้
เพื่อเป็นอาหารเย็น
บรอกโคลีรองอะมาดูหน้าตากัน
ตอนบ่ายคุณลูกคุณสามี
ตอนเสร็จเด้อพี่น้องค่ะ
ในต่างแดน